นี่กองพลอะไรนะ โรงเรียนนายสิบเหรอ
ได้
ใช่โรงเรียนนายสิบ โรงเรียนนายสิบทหารบก มี ขบวนอะไรสักอย่างน่าจะเป็นพวก มาแล้ว แล้วก็ลุงใหญ่เดินทางมาพอดีเจอ เอ่อขบวนอะไรสักอย่างครับอย่าลืมติดตามในไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรีนะครับ ตอนนี้ก็รายงานอยู่ตรงใกล้ๆสถาบันอะไรสักอย่างหน้าสวนสน หน้าสวนสนปราณบุรี
ไม่รู้ว่าไปยึดมาไหน พวกไอ้นั่นเปล่ามาบวงสรวงอุทยานราชภัฏเปล่า
เออใช่ใช่เพราะว่าเวลา
ตรงนี้มันเป็นกองอำนวยการอยู่
เวลาไม่ใช่เวลาออกโทรทัศน์เราเห็น มากันเยอะจากกรุงเทพนะพวกนายทหารนะ อืม พวกรถมอเตอร์ไซค์รถ chopper ก็ เดินทาง ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงวันนี้วันเสาร์ ครับบริเวณนี้เป็นสวนสนนะครับสวนสน มีปั๊มปตท ก็ ใกล้จะถึง อันนี้เขาเรียกอนุสาวรีย์ อุทยานราชภัฏ นั่นนั่นเอง อ๋อ ไม่เป็นไร
โอ้ยทำพิธีเปิดอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเนี่ยจากตรงนู้นมาตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยรถติดติดตกกันทุกๆเลย
อันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ก็ เราเดินทางไปบน หินคลุกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอเคลงล่างเลย นี่นะ นี่นะ นี่ก็ เอาให้ดีๆนะ ผมไม่ให้ไป
กันไว้หมดเลยเนี่ยออก
เขาให้ไป
โอ้ยเข้าไปไม่ได้ตารถติด เล่นมันตั้งเสร็จหมดแล้วอะ
<laughs> น้องไปลุงก็ไปด้วย ช่วยสองบาท โอ้โหวันนี้มีงานใหญ่ ดีจังเลยนี่ถ้าน้องก็ไม่ไปนะเราก็ไม่กล้าไปนะแท้จริงไปได้ ก็ ก็คงต้องตามไปดู
แค่ทั้งนั้นเลย
ตามไปดู
มันเร็วมากเลยอะเร็วมากๆ
ตรงนี้มีสนามกอล์ฟด้วยไม่ใช่โอเค สนามพัด
ไม่ใช่สนามกอล์ฟ
เออ มีน้ำโผล่ขึ้นมา เป็นสติงเจอร์ สปิกเกอร์
ตั้งเลยอ่ะ
เออจะได้ รถเอ่อเขาเรียกอะไรนะรถ รถอะไรสักอย่างที่ เขาเรียกรถอะไร
สองสี่หกเจ็ด ตั้งตรง
ครับบริเวณ อุทยานราชภัฏ
พัก
พัก พักผ่อนน่ะเหรอ
พักนี้
อุทยานราชภัฏดีแล้วถ้าพักพักแล้วไม่ดีนี่อย่าพักนานน้ำ พักนานแล้วไม่ดี เออ พักนานงานไม่เดิน เงินไม่มา รถมอเตอร์ไซค์มันก็ดีอย่างนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้รถยนต์ไปไม่ได้แล้ว เหลือมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ลานจอดรถกว้างมหาศาล
ตามไอ้น้องนี่ไปน้องนี่มันฉลาด ถ้าไปไม่ได้เมื่อไหร่ก็ว่าไอ้น้องไม่ฉลาด
ไปไม่ได้แล้วโดนปิด
ตอนนี้
<laughs> โอ้โห
แล้วมอเตอร์ไซค์ทำยังไง เอามือมาบังไว้แล้วก็บอกให้ไปแล้วกูจะทำยังไงกันเนี่ย ว้าว
ดูที่จอดรถ
แสนอลังการงานสร้างนะครับ โอ้โหตรงนี้น่าพาลูกมา พาลูกมาฝึกขับ เปิด YouTube นะไม่แน่ออนทัวร์ เปิด YouTube ไม่แน่ออนทัวร์
ก็คงไม่มี ไม่มา
ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยรุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดีนั่นเอง
มอเตอร์ไซค์ไม่ดีอย่างนี้แล้วว่ะจอดใกล้ดี
อ่าฮะ สุดยอด เข้าไปไม่ได้แล้วนะ
นี่แหละจอดเข้ากันตรงนี้แหละ
อ่าเดิน
โอ้ยเขาทำพิธีบวงสรวงกันนี่ว่ะ
เดินเดิน เดินคุยลุยถ่าย อ่ะเดินคุยลุยถ่าย นี่มาวันนี้นางเอกมาด้วยครับ ตรงนี้ลมดีมากครับลมระบือ สุดยอด อันนี้ต้องต้องเดิน มอเตอร์ไซค์จอดได้แค่ตรงนี้ ก็ไปไม่ได้แล้ว เดิน ลุงใหญ่ก็เดิน เดินแน่นอน เออ ใช่เลย เดี๋ยวให้ดูรอบๆ ดัง จะไม่ได้ เจอแฟนคลับลุงใหญ่ด้วย ว่าลุงใหญ่ เออ เออ ดี อ๋อ คนรู้จักไม่ใช่แฟนคลับ ถ้าแฟนคลับก็ดี แฟนคลับเราได้นั่งนะ ไม่ใช่แฟนคลับเลยไม่ได้นั่ง แฟนหายไปไหนก็ไม่รู้ อุ้ยเกือบตกนะลูก <laughs> นิดเดียว <laughs> มิดหัวเลยนะ อันนี้น่ากลัวนะครับ นี่เด็ก อ่ะหนูลองตกให้ลุงดูที่ลุงกำลังหาข่าวอยู่พอดีนี่ ตกนะ ตกนะ ตกขึ้นไม่ได้นะ อันนี้น่ากลัว ยังปูไม่เสร็จ ก็คนมาจากกรุงเทพนะส่วนใหญ่ มาจากกรุงเทพ นี่น่ากลัวนะครับ เด็กข้ามไม่ได้ หายไปแล้วภรรยาผมไม่รู้ไปไหน ราชภัฏอุทยานราชภัฏ คนมาเที่ยวกันเยอะ ผู้คนมากล้น ภรรยาหาย หาไม่เจอ ไม่รู้หายไปไหน ตู้ มีแบงค์พัน อยู่ที่เห็นเห็นสี่ใบ เดี๋ยวนี้ก็เงินพันหนึ่งถือว่าเป็นเศษเงินไปแล้ว เขาก็ ทำกันง่ายๆ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วหกนะครับ ขาดอีกหนึ่ง เดี๋ยวเขาคงจะเชิญลุงใหญ่ไปนั่ง ลุงใหญ่ก็จะเป็นหาที่นั่ง ภรรยาหาย หาไม่เจอภรรยา ไม่รู้หายไปไหนคนนี้ไว เวลาไป รถนำเที่ยวเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน รถจอดล้อยังไม่ทันหยุดเลยไปเดินอยู่นู่นแล้วหน้าเซเว่น เวลาไปถึงวัดส่วนมากไปนอนตามวัด เชื่อหรือเปล่าล่ะ พอไปถึงจอดรถปั๊บ คนแรกเลยนนนนเจอแล้วเจอแล้วยืนอยู่นี่ คนแรกเลยคือ ไปจองที่นอนริม เข้าไปจองที่นอนที่ริมริมอ่ะคนแรกเลยอ่ะ แล้วก็อาบน้ำคนแรกอีก นี่จำไว้เลยนี่เจ๊มหาภัยอยู่นี่ หาไม่เจอนี่ เจ๊มหาภัย อืม ขาดอะไรเนี่ยจุล
อ่ะร้องอ่ะ
พระ ขาดล้อห้าเหรอ
อืมกำลังขึ้นอยู่ข้างหลัง
อ๋อเดี๋ยวเสร็จดิ อยู่
อีกหลายวันนะยังไม่ขึ้นฐาน
อ๋อยังไม่ขึ้นฐานเหรอ
แต่ตัวอยู่ข้างหลังเลย
อ๋อฐานกับตัวติดกันมามั้ง
อืม จะบ้าเหรอ ฐานกับตัวมันจะติดกันมาได้ไง
อ๋อนั่นทำไมโบฐานโบอันเนี้ย นะ ฐานโบ
ที่เขาสัมภาษณ์คนโชว์ คนคุมงานโคตรหล่อเลยอ่ะนู่นน่ะ
ฮะ
โคตรหล่อเลยโอ้โหหุ่นแม่งเป๊ะเลยอ่ะ
เหรอ
จริงใส่สูท
เดี๋ยวไปถ่ายรูปคนหล่อหน่อยสิ อ๋อโชคดีครับวันนี้ลุงใหญ่ มีโอกาสมาสิบสองนาทีแล้ว มาดู โอ้ยคน คน คน คนโทร สวัสดีครับ
นึกว่าฝรั่งไม่ใช่
สวัสดีครับท่านครับ
นึกว่าฝรั่งฝรั่งป่ะ Where you from?
I I come from Gonorrhea. Go go.
นึกว่าฝรั่ง
เออพลโทพลโทมีสามดาว พลเอกมีสี่ดาว ได้จับมือกับพลโทมีความสุขมากเออ แจ๋วเลย นึกว่าเราเป็นฝรั่งที่ไหนได้เราเป็น come from gonorrhea ซะเลย แซว อุ้ยมีกล้องกล้องบินเขาเรียกอะไรนะกล้องบินน่ะ กล้องบิน ได้จับมือกับพลโท แหมมือนิ่มเลยพลโทไม่เคยจับปืนเลยมั้งสงสัย สู้เราไม่ได้นะ จับมีดปอกฟักทอง พล พลโทนะ พลโทนะมือนิ่มนิ่ม ไม่เคยจับปืนเลย
โคตรหล่อเลยอะ
เราจับมีด
เราจับมีดหน้าหน้าหน้าด้านเลย
หั่นฟักทอง ครับจับมีดหั่นฟักทอง พลพลโท
เออ เนี่ยทหารเยอะแยะป้าลองถามเรื่องที่จะเขียนไอ้ที่จะทหารในนั่นสิ
โอ้ไม่รู้หรอกเชื่อ
ไม่ใช่สัสดีอ่ะ
คนที่รู้คือคนที่อยู่กำลังเอ เขาเรียกอะไร กองกำลัง กองกำลัง
อ๋อถ้าอย่างงี้ก็ถามไอ้มือสองที่ไอ้มือสองถามให้
กอง กำลังสำรองมือสองก็ไม่รู้มือสองอยู่นักเรียนนายสิบ
ไม่รู้เหรอ อ๋อ
พวกประเภทที่อยู่สายสัสดีรู้ อยู่สายสัสดี เออ พลโท
โคตรหล่อเลยนะ
มือนิ่มรูปหล่อเหรอ
เออหุ่นโอ้โห
เป๊ะเลยอะตัวเอามาเทียบกับป้าแล้วตัว
ตัวนิดเดียว
<laughs> หาว่าป้าเป็นฝรั่งพูดพูดภาษาอังกฤษกัน
เหรอ เหรอ
เออป้าเลยบอก I come from เยอรมันเชฟเฟิร์ดหัวเราะที่ฝ่ายวันนี้ไม่ต้องเลย นึกว่าเป็นฝรั่งนี่เป็นคนไทยเหรอเพราะว่า Where you from ก็ยังไม่วายจะพูดภาษาอังกฤษใส่อีก เลยก็เลย I come from เยอรมันเชฟเฟิร์ดกับ gonorrhea เลย สบายไป
ปะ
โอ้
ไม่ใช่เล่นโดรนวะน่ะ
เออมีโดรนใช่เมื่อกี้เรียกไม่ถูกเขาเรียกโดน
โดรน
โดนซะแล้ว
โดรน
โดนโดน โดนซะแล้ว
โดนซะและ
โดนซะแล้ว โดนขึ้นไปถ่ายเราซูมได้ไหม
ซูมซูมได้
โดนโดนโดนถ่ายรูปไม่เป็นไรสิกลัวโดนยิง ใน
<laughs> แบบในหนังอะ
<laughs> ไม่ใช่ในหนังใน ในไลน์ที่ส่งมา เออ
ในหนังนั่นแหละ
เออในหนังอะ
เออ
ในไลน์
ซี เอสไอ อ่ะแม่งติดเครื่องเลย แล้วก็โดนใช้ตัวบังคับ ใช้บังคับจากคอมพิวเตอร์ที่บ้านเลยอ่ะ
เนี่ย เออขึ้นไปยิงใหญ่นะ
เออระยะบังคับนั่นครึ่งกิโล
ยิง อ่าหันไปหันมายิงเข้ามาที่เจ้าของ
เอายิงที่เออยิงหมดแล้ว
<laughs> ผมกลัวจริงๆเลยหันมายิงเจ้าของ ฆ่าตัวตาย เรียบร้อย ปรากฏว่าใช้โดรน ติดปืน ยิงตัวเอง บึ้ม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  ครับอย่าลืมกดตะไคร้อ่ากดอะไรนะ
สับ สับตะไคร้เหรอ
สับตะไคร้
กดไลค์
สับ กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามใน ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่าย เฮ้ย ระวังนะระวังไม่ตก เมื่อกี้เด็กฝรั่งเกือบตก อีกนิดเดียวโอ้ยมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่แซงเรามาไม่ใช่คนไทย
คันไหน
คันที่จอดคู่กับเราตรงนี้ไม่ใช่คนไทย
เอาเหรอ
คนอะไรก็ไม่รู้ ฟิลิปปินส์หรืออะไรก็ไม่รู้ ครับไปต่อครับ ครับกดไลค์กดแชร์พูดไปแล้วขอโทษ แค่นี้ก่อน รถคันนี้โอ้ยเหมือนรถเราทุกอย่าง ล้อเท่าอะไรเท่าหมด รุ่นเดียวกันเลย ชอบจัง รถซื้อแกงจะแรงได้ไงเขาเขียนนะโอ้ ขอบใจ ซื้อแกงไม่เป็นไรแล้วคนนู้นรถขายแกงแรงชิบหาย รถเจ๊เหรอ
เปล่าค่ะ
พอเจ๊ขำไหมรถซื้อแกงจะแรงได้ไงเขาว่านะ แต่รถผมรถขายแกงขายอยู่สี่แยกปาน ยังไงเจ๊ช่วยไปอุดหนุนด้วยนะครับไม่แน่